สวัสดีค่ะ นกแก้วเบอร์แปดนกเทนแม็กสปาแอนด์บิวตี้นะคะ วันนี้นกแก้วนะคะพานะคะลูกศิษย์ทั้งหลายนะคะ มานั่งคุยกัน วันนี้ก็สองทุ่มกว่าจะสามทุ่มนะคะ ปิดคอร์สข้าวไปเรียบร้อยสุดท้ายเมื่อกี้นะคะ ก็เลยมานั่งคุยกันเรื่องปัญหาคิ้วเนาะอาจารย์กำลังจะคุยเรื่องปัญหาคิ้วให้ฟังว่า ทุกวันเนี้ย ที่ลูกค้าเข้ามาในร้านอะน้องวุ้นผู้ช่วยคิ้วกับน้องแพมเห็นลูกค้ามีคิ้วที่มาทำใหม่กับคิ้วที่มาแก้อะไรเยอะกัน
คิ้วแก้ค่ะ
แก่
มองที่กล้องแล้วคุย
คิ้วแก้ค่ะ
คิ้วแก้ใช่ไหมคะ แก้กี่เปอร์เซ็นต์คะวุ้นตอนเนี้ย
ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปัญหาที่เกิดเนี่ยที่มีเวลามาอัด
ประมาณ
YouTube กันไม่ใช่อะไร เกิดจากการทำสีสกรีน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ สีสกรีนหนูไปเบาไปเบาให้อาจารย์หน่อยค่ะ คือทำสีสกรีนมาเลยนะคะทำสีสกรีนมาค่อนข้างที่จะ โห จะบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมบุญ
ได้
ได้เลยเนาะเกือบเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะให้ให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะแพม
ได้
ใช่ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ทำดำแล้วอยากมาแก้กับเรา
ใช่ค่ะ
แต่ที่มาอีกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือ
ไปแก้ด้วยสีสกินมาแล้ว
ใช่ ไปอัดสีสกรีนมาเรียบร้อยแล้ว สีสกรีนคืออะไร อาจารย์จะบอกให้เป็นความรู้นะคะ อ่าไม่ได้แอนตี้สีสกรีนที่เรายังใช้ใช้ไหมลูกใช่
ใช่ค่ะ
ที่เราใช้สีสกรีนไม่ใช่ไม่ใช้นะ แต่เราใช้ในภาวะที่จำเป็น แล้วก็ใช้ในจุดที่มันเล็กๆน้อยๆถูกไหมคะแต่ที่ลูกค้าทำมาวุ้นเห็น
ถูก เห็น
เป็นยังไง เป็นผืนเลยไหมลูก
เป็นผื่นแล้วก็แบบดำๆเหมือนเหมือนคลั่งเลือดเลยอะค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
คืออย่างนี้ที่อาจารย์บอกว่า <coughs> ที่พี่วุ้นบอกว่าเป็นเป็นเป็นดำๆครั้งเลยเพราะเขาไม่
เพราะว่าไม่ได้ล้างออกก่อน
อ่าเห็นไหม อันนี้ไม่เตรียมกันนะคะ นี่คืออัดกันสดๆเลยนะคะ ที่นี่มีการเตรียมคือบอกอ้าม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 าก็มานั่งกันเลย เพราะว่าบางลูกค้าก็ทำกันเลย เพราะไม่มีเขามีเวลาที่จะอัดเป็นจริงเป็นจัง ถ้านัดกันแล้วไม่ได้อัดหรอกค่ะ นอกจากเขาว่างแล้วก็เราลูกน้องมาเออพนักงานมานั่งอัด กันเป็นจริงเป็นจังอัด YouTube อัดวิดีโอให้ดูนี่แหละ คือการแก้คิ้วที่เนี่ยตีไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิ้วใหม่ยี่สิบนะคะเปอร์เซ็นต์แต่ทีนี้แก้คิ้วภายใน
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของการแก้คิ้วเนี่ย คือคิ้วที่แก้มาโดยสีสกรีนแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
จริงไหมคะ แก้มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าดำมาให้เราเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากคืออัดมาแล้วทั้งนั้น เละมาแล้วทั้งนั้น แล้วที่เละกันมาเนี่ยคือไปแก้ถูกๆมา แล้วเขาไม่ได้อัดสีสกรีนที่เป็นเล็กๆ หางหรืออะไรเงี้ยเขาอัดมาเป็นแผ่นเลย จริงไหมคะ
จริง
แล้วทีนี้ที่อาจารย์เป็นห่วงมาก มากๆนะคะ อาจารย์เห็นในเฟซหรือในไลน์หรืออะไรแล้วแต่นะคะ ในเมืองไทย สถาบันที่สอนใช้สีสกรีนเนี่ยอาจารย์ขอขอเรียนให้ทราบนะคะ หรือว่าขอความกรุณา เวลาสอนลูกศิษย์ไม่ใช่สอนอัดทั้งแผ่นนะคะ คืออันนี้คือขอพูดตรงๆนะคะว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไปสอนเขาอัดทั้งแผ่นทั้งหัวคิ้วข้างบนคิ้วข้างหลังคิ้วกลายเป็นว่าสมมติคิ้วหนาสักประมาณเนี้ย อัดหมดเลยจริงไหมลูกจริงไหมพี่บุญจัดจริงไหมหัวคิ้วอัดไหม
จริงค่ะ อาจ
ข้างบนก็อัด
ใช่
ข้างล่างอัดหางอีกใช่ไหมลูก
ใช่
กลายเป็นทำไมทีนี้เป็นไงทุน่าเกลียดไหม
ก็เป็นเหมือนเป็นกากเป็นเพื่อน
อ่าเห็นไหมเป็นกากเป็นเกลื่อนจริงๆคือเขาไม่ได้อัดแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งใช่ไหมคะการทำคิ้วเนี่ยจริงๆอาจารย์แนะนำให้คุณล้างก่อนล้างก่อนแล้วค่อยบีบให้มันเล็กลง ใช้เวลานานไม่รู้เวลาเราแก้คิ้วบางคนอะ
ก็นานค่ะบางเคสก็เป็นเป็นปี
อ่าจริงแต่ลูกค้าพอใจไหม
เป็นปี พอใจอะค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาอัดวิดีโอให้เราเห็นไหมคะทุกคน happy ในเฟซวิดีโอในไลน์ดูจานด้วยค่ะลูกค้ามีใครมาด่าคือเขาดีใจทุกคนแล้วก็ happy ทุกคน พูดความจริงเถอะค่ะพูดความจริงกับเขาพูดกับความจริงกับเขาว่า ใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการที่จะล้างคิ้วในการที่จะแก้คิ้วคุณอย่าขี้เกียจและคุณอย่ามักง่ายในการแก้คิ้วนะคะขอเกิดความกรุณานิดนึงให้พยายามที่จะ พูดความจริงใช้เวลาใช้เวลากับสิ่งสิ่งที่ คือยังไงล่ะให้เขาคุ้มใช่ไหมลูก
ใช่
คือที่ลูกค้าไปไปไปแก้มาเขาบอกแก้ถูก
ถูก
ถูกแล้วก็อัดสิ่งนี้มา
ใช่
เต็มพออัดร้านนี้ไม่เสร็จแล้วตอนที่คำพูดคำจาของช่างช่างบอกว่ายังไงคะบอกลูกค้าว่ายังไงอ่ะช่างแพมถ่ายทอดออกมา
อ่าส่วนใหญ่อะค่ะช่างจะบอกว่าวันเดียวแล้วเสร็จเลยวันเดียวจบเลยแก้วันเนี้ยวันเดียวแล้วเสร็จเลยอะไรประมาณเนี้ย
อืม ราคาแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ
ราคาแค่นี้เองจบเลยแล้วพอมันลอกมา
ใช่ มันก็มันดูไม่เป็นธรรมชาติอะค่ะ
อืม
สี skin มันคือสีเดียวเนี่ยเขาใช้กับลูกค้าแทบจะทุกคนเลยแล้วแต่ละคนมันสีผิวมันไม่เหมือนกัน
อืม อืมใช่ไหม
ส่วนใหญ่คือมันมันไม่ได้อะค่ะมันจะเป็นเหมือนว่า
อืม อันนี้ให้ให้ <coughs> ให้ลูกศิษย์
มันจะโดด
พูดออกมาถ้าอาจารย์พูดอาจารย์ก็พูดไปได้เพราะว่าอาจารย์ก็คือประสบการณ์มีแต่ที่ให้ลูกศิษย์พูดจากความจริงที่เขาเจอจากสิ่งที่เขาเจอทุกๆวันนี้ลูกค้าบางคนแก้คิ้วเป็นปีบางคนแก้คิ้วหกเดือน คือต่ำสุดคือสามสี่เดือนถูกไหมแพม
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยๆสามครั้งถูกไหมคะจริงไหมวุ้นจริงไหมคะลูกเพราะฉะนั้นแล้วในการแก้คิ้วไม่ง่ายครั้งแรกคุณล้างถ้าหนามากๆล้างรอบสองไหมลูก บางบางเคสเนี่ย สามารถที่จะขึ้นโครงได้แล้วเราก็มาล้างส่วนที่เหลือ
ใช่
ล้างส่วนที่เหลือจนจนจางไหม
จนจาง
จางแล้วค่อยมามาคลอ
ใช่
ไม่ใช่ว่าอัดนะ
ใช่
อัดโปสีสกรีนเนี่ยคือเป็นแผ่นแต่ถ้าคลอเราพอแค่ให้มันเบลอๆถูกไหมคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องล้างจนจาง
ค่ะ จางก่อน
จางก่อนเราถึงจะทำได้คนที่จะแก้คิ้วไอได้เลยค่ะไอไปเลยค่ะไอเป็นไรเราไม่ต้องคับอ่าไอขอโทษนะไอมันต้องไอเพราะมันเดินจะฝืนคือเราเป็นธรรมชาติที่สุด คนที่จะแก้คิ้วก็ต้องคิดว่าแก้ที่ไหน เขาแก้ได้จริงไหมเวลามันเป็นแบบรอยกากเกลื่อนเป็นสีเนื้อขึ้นมาแล้วมันน่าเกลียด
ใช่
ลูกค้าเครียดกว่ากว่าที่มันดำครั้งแรกจริงไหม
ใช่
ถ้ารู้แบบนี้ทำไหมลูกค้าบอก
ไม่
ไม่ทำ
ค่ะ
กลายเป็นว่าครั้งแรกเสียสมมติทำคิ้วสองพันห้า
ค่ะ
ดำหรือพันหนึ่งดำ ครั้งสองไปแก้อีกสามพันนี่ลูกสามสี่พันเป็นเงินเท่าไหร่ละ
ค่ะ
หกเจ็ดแปดพันเข้าไปแล้วบางคนทำมาสี่พันไปแก้ห้าพันบางคนมีหนักกว่านั้นล่าสุดไปแก้มาเท่าไหร่หมื่นห้า
ใช่ หมื่นห้าค่ะ
ไปโอหมดเลยไปสีเนื้อเต็มหมดเลยจริงๆค่ะแล้วก็ไปเลเซอร์อีก
ค่ะ
ครั้งละสามสี่พัน ครั้งเลเซอร์ไม่รู้กี่ครั้งกว่าจะจบนะคะตอนนี้ในเฟซใน YouTube ในไทม์ไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ในเมืองไทยเรา แก้คิ้วพังมากช่างเกิดขึ้นเยอะ ก็คิ้วต้องพังเยอะ มันตามกันนะคะตอนนี้กลายเป็นร้านนกแก้วจะกลายเป็นสถาบันรับแก้คิ้วไปซะเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าคนเรียนมาสถาบันที่สอนสอนโอเคคุณต้องการที่จะได้เงินค่าสอนต้องการที่ขายอุปกรณ์แต่คุณอย่าลืมให้ความรู้เขาที่แท้จริงให้เขาด้วยคุณต้องวิเคราะห์ว่าเขาสามารถเรียนไปแล้วได้แค่ไหนทำได้จริงหรือเปล่า นะคะพยายามลองลองมามาต้องตามลูกศิษย์นะคะคุณต้องมีพยายามทำตามลูกศิษย์ว่าคนที่ทำได้ไหมไม่ใช่ว่าเออให้เขาเอาของไปขายแล้วก็โชว์สินค้าขายของอะไรไม่ใช่คือให้คุณตามลูกศิษย์ว่าเขาทำงานได้จริงหรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าถ้าคิ้วพังขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลยนะคะบางที่บางสถาบันไปเป็นหุ่นไปเป็นหุ่นในสถาบันพอออกมาโหดูไม่ได้แพมเห็นจริงไหมเห็นพี่นาลีไหม
เห็นจริงค่ะเห็นจริงค่ะ
ของแท้ไหมพี่ลุงพี่นาลีของแท้หมดเลยที่ไปเรียนเป็นครูผู้ช่วยนะคะน้องแพมนะคะ
โอเค
คือเห็นจริงๆว่ามันพังจริงๆอะ แล้วลูกศิษย์มาเจอกันในที่ห้องเรียนหรือไงคนนี้เป็นหุ่นให้คนนี้มาเจอกันปะกันบังเอิญอ้าวเรียนเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมีค่ะมีจริงๆแล้วก็คือมันหลายเคสมากให้ยกตัวอย่างก็หลายอย่างก็คือ
มาเจอโดยบังเอิญ
คือเขาโอ้โหนี่เรียนนะคะตอนโปรโมทเป็นอีกอย่างหนึ่งพอเรียนมาจริงได้อีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ตัวตัวตัวเครื่องมือเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ได้พูดถึงสถาบันใดไม่เอ่ยชื่อสถาบันใดแต่ว่าการเป็นครูบาอาจารย์ในการสอนทำคิ้วนะคะคุณลองถามตัวเองหรือเป็นช่างก็ได้ ว่าคุณเอาสีสกรีนสีเนื้อเนี่ย ถามแบบอันนี้คือแบบใจใจเลยนะเอาใจวัดใจคุยกันวันนี้อาจารย์เอาสีสกรีนลงคิ้วตุ๊กตุ๊กยอมไหมลูก
ไม่
ไม่เลยใช่ไหมคะทำยังก็ไม่ยอมยอมลาออกจากงานดีกว่าถูกไหมคะเออถ้าบังคับทำสีสกรีนลบคิ้วเนี่ยเอาไหมลูกไม่เอาเลยใช่ไหมไม่มีใครเอานะคะเพราะเห็นอะไรเห็นลูกค้าใช่ไหมวุ้นเอาไหมอาจารย์จะแต้มสีสกรีนไปนิดนึง
ไม่อะ
ไม่เอาใช่ไหมคะแพมเอาไหม
ไม่เอาอะ
ไม่เอาไม่เอาเด็ดขาดเลยเห็นไหมคะอันนี้คือพูดจากใจเพราะเขาเห็นทุกวันเห็นทุกวันว่างานคืออะไรใช่ไหมลูกเราอยู่กับตรงนี้เราเห็นว่ามันคืออะไรสมัยก่อนแพมรู้จักคำว่าคิ้วสามมิติไหม
เคยเห็นแต่เขาโฆษณากันนะคะแล้วมันดูสวยเหมือนคิวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเคยคิดว่าอยากจะไปทำเหมือนกัน
อ่าใช่ไหมเพราะว่าครั้งแรกแพมมาสมัครงานอาจารย์ถามว่าแพมเราจะทำคิ้วให้นะทำเป็นสไลด์อาจารย์แพมบอกว่าแม่หนูไม่ให้ทำอาจารย์ยังจำคำพูดแพมได้แม่ไม่ให้ทำเพราะว่าอะไร
ใช่ค่ะ ใช่
กลัวเป็นเขียวๆเหมือนสมัยก่อน
เพราะกลัว ใช่ค่ะเขียวเขียวแบบนี้
อ่าแต่ถ้าเป็นสามมิติลายเส้นหนูอาจจะทำ
ใช่
อ่าแต่อาจารย์ก็เลยอธิบายให้ฟังว่าแพมลายเส้นมันไม่ได้จะสวยนะแพมยังไม่เชื่อเพราะแพมไปดูรีวิวในเฟซ
ไม่ ใช่ค่ะ
ว่ามันเป็นเส้นแล้วมันดูผิว
ใช่ค่ะ
มันดูสวยงามมากเลยแต่ความจริงณปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงไม่รู้
ใช่ มันไม่ใช่ค่ะเพราะทำงานจริงๆแล้วมันกลับกลายเป็นว่าเอามัน มันน่าเกลียดมากเลยเพราะว่าคนคนคนปกติเราค่ะขนคิ้วเขาจะฟูแต่ทีเนี้ยทำลายเส้นปุ๊บเนี่ยมันจะไปแนบกับคิ้วไปอะไรเงี้ย
เออ อืม อืมแล้วเราจะเห็นเป็นเส้นเส้นเส้นนับได้
ใช่ค่ะแล้วเส้นมันใหญ่มากค่ะ
ถ้าใครกรีดลึกก็ใหญ่
ใช่ค่ะ
ใช้สีที่ดำก็คือดำลึกไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาถามว่าคิ้วคนมันจะแนบไปเส้นเส้นเส้นอย่างนี้ได้ไหมแต่ตอนที่กรีดสังเกตไหมที่อาจารย์ตอนกรีดสวย
ใช่ สวย ฟุ้งสวยสวยมากค่ะตอนติด
สวยแต่พอมันแห้งมา
พอมันลอกแล้วมัน
ตลก
มันใหญ่กว่าเดิมแล้วเสี่ยงกับการเป็นแผลเป็นมากเลยค่ะ
อ้าว ใช่เพราะว่าเอามีดกรีดเข้าไปลึกในชั้นผิวชั้นผิวเรานะคะกินถึงเนื้อแดงเนี่ยเป็นแผลเป็นแต่ลูกค้ารู้ไหมว่าเป็นแผลเป็น
ไม่รู้ค่ะเพราะมีสีอยู่
อ่า ใช่ไหมวุ้นพออาจารย์ล้างออกเห็นไหม
เห็นชัดเจนเลย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังไม่ต้องล้างครั้งแรกระวังยาชา เสร็จแล้วปุ๊บมันจะมันจะนูนขึ้นมาให้เห็นจริงไหมลูกยาชามันจะทำให้ผิวซีด
ใช่
drop การไหลเวียนของเลือดเสร็จทีนี้พอปุ๊บแล้วเนี่ยคือรอยเส้นที่มันเป็นเส้นเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาให้เห็นว่าเป็นคีลอยด์หรือเป็นแผลเป็นชัดเจนมากค่ะช่างนะคะเทคนิคอาจารย์ไปใช้อาจารย์ไม่ห่วงค่ะคุณวายาชาเสร็จปุ๊บคุณดูเลยเลยเอามือจับลายเส้นจับดูนี่ค่ะ
ใช่
มันจะนูนๆแตะมือเราเป็นนูนๆนูนๆตามเส้นนั่นคือเป็นคีลอยด์เรียบร้อยแล้วถ้าเราล้างออกนะคะพอล้างออกเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นเป็นเหมือนเป็นแผลเป็นให้เห็นแต่สีออก เขาจะว่าเราทำเขาเป็นแผลเป็นจริงไหม่คะทั้งที่เป็นมาแล้วแต่ไม่ทราบการทำลายเส้นเป็นแผลเป็นร้อยละเก้าสิบ
ใช ค่ะ
เพราะส่วนมากมันหนักเราทำลึกมากอีกร้อยละสิบนี่คือมือเบาๆแผ่วๆทำเบาๆอาจจะอยู่ข้างนอกรักษาอย่างดีไม่กินของแสลงที่เราเอ่อห้ามไปอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยเป็นนะคะอาจจะไม่ค่อยเป็นแต่ถ้าส่วนมากร้อยละเก้าสิบเป็น
เป็นนะ
เพราะช่างใหม่กรีดลึกทุกคนมาถึงลูกค้าบอกได้ยินเสียงแขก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 ทุกคนแล้วก็เป็นเส้นดำปิดปีเลย น่ากลัวมากเพราะว่าลายเส้นมันลึกพอเลือดมันไหลใช้สีอ่อนได้ไหม
ใช้ไม่ได้ค่ะมันไม่ติด
ใช้ไม่ได้ไม่ติดเล่นสีเข้มพอลอกมันสีอะไรลูก
สีดำ
ดำ
เขียว
ปิดปีจะเป็นเขียวจริงๆค่ะลายเส้นส่วนมากเราจะทำเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็จะบอกว่าการทำลายเส้นคุณคิดได้เยอะคุณอย่าเชื่อรูปหน้าร้านนะคะอย่าเชื่อการโปรโมทอย่าเชื่ออะไรคุณหาเคสเขาจริงไหมคะ วิธีง่ายๆอาจารย์พูดเนี่ยคุณคิดตามทันไหมคะคุณลองหาสิคะว่าร้านเนี้ยทำลายเส้นแล้วสวยเป็นเช่นไร หารูปมาจริงๆจังๆเนาะ
ใช่
ดีไหมแพม ถ้าเราถ้าเราโกหกเราพูดอย่างนี้ถูกไหมลูก ใช่ไหมเราจะพูดถูกไหมว่าเออต้องหานี่เราพยายามแนะแนวให้คุณคิดฉลาดขึ้นเพื่อไม่ให้คิ้วพัง หาว่าร้านเนี้ยอ่ะอย่างตุ๊กไปทำร้านนี้นะร้านกออ่ะขอเช็คคิ้วดูหน่อยพี่ก่อนหน้าหลังพี่เป็นยังไงเดี๋ยวเขาเอารูปมาโชว์ในโบรชัวร์เราหาเราถามได้ไหมว่าเป็นใคร
อืม
ขอเบอร์โทรได้ไหมที่อื่นเขาไม่ให้นะที่เราให้ไหม
ใช่
ให้มีเบอร์โทรลูกค้าจริงไหมลูกที่ร้านเรา
อืม
มีมีหลักฐานมีประวัติไหมประวัติทำกี่ครั้งก่อน before after หน้าหลังเราถ่ายรูปหมดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เอาลูกค้าจริงๆโปรโมทจริงๆนั่นคือผลงานจริงๆดีกว่าคุณอย่าเชื่อที่เขารูปมาจากไหนก็ไม่รู้อย่าเชื่อถ้าเขารูปมาโชว์ใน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 แฟ้มให้คุณถามหาตัวตนของลูกค้า เพราะว่ามีอะไรตลกๆให้ฟังคือมีคนเอารูปนกแก้วไปลงเฟซ
ใช่ค่ะ
แพมเห็นใช่ไหม
เยอะมากค่ะ
เอารูปอาจารย์ไปเป็นลูกค้าที่ร้านว่ามือเขาทำอะไรอย่างเงี้ยมีอ่ะมันยังมีอย่างนี้อีกแล้วยังคิดขำนะ
มีมีคนขโมยคิวร้านเราไป
ไปลงไปลงเฟซเยอะมากแล้วทีนี้มีเรื่องขำๆคือลูกค้าไปสระผมที่ร้านหนึ่งแล้วบังเอิญเขาก๊อปรูปคิ้วร้านเราไปลงร้านเฟซแล้วมีรูปอาจารย์ด้วยทีนี้เพื่อนก็เลยคนนั้นก็เลยถามว่าเอารู้จักพี่คนนี้ได้เหรออ๋อนี่ลูกค้าที่ร้านเขาทำคิ้วสวยไหมฝีมือเขาเองลูกค้าเราอึ้งไปเลย
ไปลงเยอะมากอ่ะ
จะหักหน้าเขาก็ไม่กล้า อันนี้คือเรื่องจริงนะคือเขางงโห ขนาดนั้นเลยเหรอทำไมต้องเอารูปคนอื่นมาลงทีนี้เห็นไหมความจริงหนีไม่พ้นไหมคะหนีไม่พ้นเพราะฉะนั้นเอาฝีมือตัวเองเอารูปตัวเองดีกว่าจนลูกค้าบอกโหหมดศรัทธาในร้านนั้นไปเลยเขาเลยไม่กล้าแตะที่จะทำอะไรกลัวการโกหกมันมันส่อถึงนิสัยของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรตรงไปตรงมาจะดีกว่าเอาลูกค้าจริงๆจังดีกว่าที่นี่ทำเป็น baby course แป๊บนึงค่ะทำ baby course นะคะของตุ๊กเนี่ยเป็นคิ้วทรงปีกนกดาบนะกรีดตานี่ไม่แต่งหน้านะคะแต่ปัดแก้มนิดนึงได้ปากคิ้วตาปากไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ไม่ได้กรีดนะคะนี่สบายของแพมเหมือนกันค่ะของแพมนี่นี่เป็นคนที่ไม่ต้องทำอะไรเลยแพมนี่คือคิ้วตาปากจะไม่ทำอะไรให้เขาขายฟิวหน้าแล้วให้เขาปล่อยหน้าสดทั้งวันนะคะวุ้นก็เหมือนกันค่ะวุ้นคิ้วตาปากสมัยก่อนเนี่ยคิ้วตกตกลงเอ้ยวุ้นตกไปตรงนี้นะตรงไฝนี่นะคะตัวนี้คือสบายตื่นมาเดินมาที่ทำงานเอ้ยภรรยาสามีตำรวจนะคะเอ้ยภรรยาตำรวจนะคะมาทำงานแล้วแม่บ้านตำรวจถามว่า
เขียนหน้าเก่งมากเลย
เก่งหน้ามาเก่งมากแต่อยู่ร้านนกแก้วสวย
สวย
ใช่ไหมแต่ตุ๊กบอกเอ้ยแต่วุ้นบอกว่า
ยังไม่ทำอะไรเลย
หนูไม่ทำอะไรเลยค่ะหนูตื่นแล้วหนูก็เป็นแบบนี้เลยตุ๊กเหมือนกันใช่ไหมลูกกลับบ้านคนทักว่าไง
ใช่ค่ะ นะอุ้ยเดี๋ยวนี้แต่งหน้าเก่งเนาะอย่างเงี้ยมันบอกว่าไม่ได้แต่งเลยหน้าสดค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเชื่อไหม
ไม่เชื่อเขาก็มาจับดูมา
ไม่เชื่อ
มาถูดู
ก็มาถางมาอะไรดู
ใช่ไหมแล้วแพมล่ะคะไปหาหมอล่าสุดนี่ไงหลักฐาน ไปผ่าตัด
ไปผ่าตัดไปผ่าตัดมาค่ะ
คุณหมอบอกด่าว่าพยาบาลว่าตำหนิพยาบาลว่าเอ๊ะทำไมไม่ล้างหน้า
ใช่ค่ะ
คนป่วยจะผ่าตัดอยู่แล้ว
พยาบาลมา มามุงดูคิ้วกันใหญ่เลย
ใช่ไหมคะเนี่ยได้ลูกค้าจากโรงพยาบาลได้อีกเยอะๆเลยนะคะตอนนี้นะคะถ้า <coughs> อ่า baby course คืออะไรคือคิ้วตาปากนะคะครบเซตแล้วนะคะคิ้วตาปากตื่นขึ้นมามีคิ้วมีตามีปากโดยไม่ต้องเขียนน่ะง่ายไหม อยู่ได้ตั้งปีสองปีเนี่ยเนาะสบายๆนะคะคือที่เนี้ยที่แรกที่จะทำเป็น baby course นะสนใจกิ้งกังคุยกับอาจารย์นกแก้วได้นะคะจองคอร์สได้เลยนะคะเปิดโปรนะคะสองหมื่นสี่เหลือหมื่นแปดนะคะกิ้งกังคุยกันได้ดูแลจนสวยภายในหกเดือนนะคะถึงวันที่สามสิบธันวาคมนี้เข้ามาคุยกันได้ที่ไหนก็บินมาได้เมืองนอกที่ใต้บินมาได้นะคะสนใจโทรมาได้ศูนย์สี่สอง เก้าสามสอง เก้าสามสองค่ะหรือ ศูนย์แปดหก สามศูนย์เก้า สี่สี่สี่หก ไอ ดี ไลน์นกแก้วก็มีค่ะ N O K K E A W แปดแปดแปดนกแก้วแปดแปดนั่นเองนะคะวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะได้เวลาเลิกงานแล้วพวกเราทุกคนขอบ๊ายบายกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ